สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้โห กระจกรถสู้ชีวิต <laughs> อย่าว่าแต่กระจกรถเลยค่ะ รถก็สู้ชีวิตค่ะ รถก็สู้ชีวิตมาก ทุลักทุเลทัวร์นะคะ จะโดนเทไหมนะ วันนี้แอดสาวๆและแม่แม่ทุกท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีจากตรังนะคะ คุณยาลีสวัสดีค่ะ แอดมินส่งของให้แล้วนะคะ แอดสาวพาทัวร์ไกลๆได้แล้วนะไกลๆได้แล้วเพราะเรามากับพี่ควานที่เป็นหนึ่งในสมาชิกในการ ทำงาน โชว์ของเรานะคะนะถ้าพี่ควานมาเราก็มาได้ ถ้าพี่ควานมาอยู่ครบแต่เราไม่อยู่ไม่ได้นะคะนะต้องไปด้วยกันนะอันนี้คืองานใน part เดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมาด้วยกันได้นะคะ กลับด้วยกันค่ะ นะใกล้แล้วค่ะพรุ่งนี้ถึงศูนย์เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ บ้านหลังแรกเอามาส่งให้คนส่งหญ้าเอายังเหรอคะ <laughs> ยังเอาพาไปเที่ยวต่อ สวัสดีค่ะ 434 คนนะคะกำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้ ตรงนี้เขาก็จะมี บ้านเลขที่ของเขานะคะ แต่ละคนแต่เป็นชื่อบ้านนะคะนี่บ้านเลขที่ของธงชัยนะคะนะเรียกว่าบ้านเลขที่ได้นะธงชัย1 2 3 4 5 6 7 8 9ไหมเลข9ใช่ไหม โอ้โห นี่เลข9เหรอ <laughs> เขียนใหม่ได้ไหมคะน่ะ
แล้วคุณดู
ไหน อ๋อหลักอยู่ไหนอ๋อธงชัยอยู่นี่แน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 ่นี่แอบมาดูธงชัยนะวันนี้นักเรียนของเรามา ไม่ครบนะคะ มาตามนักเรียนไปเรียนค่ะวันนี้แอดสาวค่ะแอดสาวดูทุลักทุเลเห็นออกไปข้างนอกเหมือนแอดปอปอใช่ไหมคะวันนี้ดีมากับพี่ควานมาส่งหญ้านะ พี่ควานมาส่งหญ้าให้น้องช้างนะคะ ป้ายไปป้ายป้ายนี่คือออกรถได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะนะวันนี้โอ้ยเขาทำไม
จุดนี้
เยอะแยะเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของ น่าจะเป็นของ ใบบุญไหม
ไม่รู้อยู่ข้างนอกครับ
ไหนอันนี้ของใคร
อันนี้จะเป็นบนจะเป็นดัมมี่ครับไอ้
อ๋อเหรอ
ดัมมี่ลากกับไอ้อย่างก็
ยุย
ยุ่ย
อยู่นี่
ครับลากกับ ข้างล่างนี่เป็นจ้างของไอ้นบ
อ๋อเขลาง
เขล้างลากกับอันนั้นของดีอยู่พัดกันไป
บนดอยบนไหนมาแหละ
พัดกันเนี่ยครับ
อ๋อต้นกล้วยนั่นแหละอ๋อนี่บ้านของน้องเขลางนะคะ ตรงต้นกล้วยนี่จะเป็นบ้านของแสนล้าน ส่วนบนดอยฝั่งกันโน้นนะคะ เป็นของดุยดัมมี่นะคะ วันนี้มาแอบเยี่ยมบ้านนักเรียนกันนะคะ
นี่ข้างหน้านี่เป็นแม่อุ่นที่เขาเห็น
นี่มงนี่
ที่เขาเห็นนี่นะ จ้าง
อ๋อยายมงกะ คุณเตหันอยู่ฝั่งนี่
ฟังนี่จ้างไอ้อย่างก็
อะไรนะ
ไอ้ดอนั่นนะ
ดอโจโจ้บ่ใจ
ของนี่นะ
อ๋อสิงหา ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเนื้ออุ่นนะคะ ฝั่งกันนี้เป็นของสิงหานะคะเนี่ยวันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะนักเรียนของเรานะคะ ก็จะอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายสำหรับช้างนะคะ เดินขึ้นเดินลงได้เพื่อความแข็งแรงของร่างกายนะคะ Lalin today we let you see elephants home in the jungle นะ Luckily that we have driver and have the truck นะ we can Come with them to sending the food to the elephants. And another point พากันไปเรื่อยๆจริงๆเน็ตจะตุยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า โอ้โห มาถึงที่ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยวิธีการลงหญ้าของพี่ควานนะคะ เป็นพี่ควาน โอ้โห เห็นไหม ขออภัยในความมัวของหน้าจอด้วยนะคะเพราะว่า ติดฟิล์มผิดค่ะ <laughs> ติดเองนี่ ก็จะส่งแบบนี้ deliver นะคะ ถ้าเป็นคนก็แขวนหน้าบ้านได้เลยนะคะนะเดินมาวันนี้แอดสาวพานั่งรถเที่ยวค่ะวันนี้แอดสาวค่ะ จริงๆนั่งกระบะก็เกรงใจเนาะ <laughs> จะนั่งกระบะก็เกรงใจคันนะ ถ้าไม่ได้ง่ายอย่างอื่นนี่กับใครนั่งอยู่นะ อันนี้แม่เนื้ออุ่นของเรานะคะแม่เนื้ออุ่นของเรา แม่เนื้ออุ่นของเราค่ะวันนี้อยู่ในป่า ตรงนี้ก็จะเป็น แสนชัย6มัดนี่ในบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่ของเขาแสนชัย6มัดคมแสน5มัดเนื้ออุ่น10มัดนี่เนื้ออุ่นกินเยอะหน่อย อ้วนนะคะตัวใหญ่ด้วยสวัสดีค่ะวันนี้แอดสาวนะคะสวัสดีค่ะพี่พยาบาลมิวใช่ไหมคะสวัสดี ที่เดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้แอดสาวพานั่งรถเที่ยวสวัสดีค่ะนะเห็น adventure นึกว่าเป็นโปรดปรานใช่ไหมคะนะวันนี้แอดสาวค่ะพามาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะบ้านนักเรียนของเรานะวันนี้เนื้ออุ่นอยู่นี่นะคะเนื้ออุ่นมีหน่อไม้ให้กินไหมคะ ช่วงนี้ต้องกินหน่อไม้นะคะ ได้กินแล้วยังหลายจูบแล้วค่ะ หน่อไม้นะคะสวัสดีค่ะแอดหน่อไม้นี่จริงๆเขาไม่ให้กินนะเพราะว่ามันจะสูญเสียความเป็นต้นไผ่นะคะเรากินต้นอ่อนเขาไปแล้วนะคะ จริงๆมันก็เป็นอาหารนี่แหละดำรงชีพ สวัสดีค่ะ521คนนะวันนี้มาเยี่ยมบ้านนักเรียนถึงบนดอยกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปละ มากับรถ Delivery นะคะส่งอาหารน้องช้างค่ะในป่าก็จะ ประมาณนี้เลยนะร่มรื่นค่ะที่อยู่ของช้างตามธรรมชาติเหมาะแก่การอยู่พักผ่อนตามธรรมชาติเลยนะคะนะ วันนี้ โอ้ my gosh มีถอยหลังด้วยนะอันนี้ feel เหมือนนั่งรถเองเลยนะ จริงๆเราพาขึ้นนี่ไงคะบ้านของเขลางอยู่ตรงนี้บ้านของเขลางนะคะ แหล่งทำความสะอาดแหล่งที่อยู่อาศัยช้างก็ต้องสะอาดสะอ้านในทุกๆวันนะคะเพื่อลดการเกิดแบคทีเรียเชื้อโรคนะคะยิ่งหน้าฝนนี่แดดไม่ค่อยมีนะคะปกติเราใช้แสงแดดในการฆ่าเชื้อโรคได้นะคะแต่ช่วงนี้แดดไม่ค่อยมีเราก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะส่วนหญ้าของน้องช้างนะคะเดี๋ยวก็จะทยอยลงมาบุบบับบุบบับกันตรงหน้าเราเลยนะคะมาวันนี้แอดสาวค่ะวันนี้แอดสาว554คนที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะคะน่มีผีเสื้อด้วยช่วงหน้าฝนผีเสื้อจะบินเยอะหน่อยเขาบอกว่าผีเสื้อเขาจะตอมฉี่นะตอมฉี่ กลิ่นฉี่แรงๆผีเสื้อจะชอบนะคะจำได้ว่าสมัยหนึ่งเคยไปกับอำนาจ เคยไปกับกำนันค่ะในป่าฝั่งกันนู้นน้ำตกไปเข้าไปเหรอได้เข้าไปเหรอ
มาจริง
เออมีหน้ามาเออมาใจนี่น้ำตกเนี่ย ตั้งเนี่ย
ไม่มีสัน
เออนี่ป่ะ
มีครับนี่มีน้ำหนาว
น้ำเริ่มมาแล้วนะคะน้ำเริ่มมาแล้วนะสวัสดีค่ะนะ เดี๋ยวเรารอพี่ควานลงยาบหนึ่ง
ครับพี่ ครับ อ๋อรั้วไม่พอป่ะ
ยาว พี่ควานนี่หน่วยการต้องดีนะแข็งแรงมาก
อ๋อเอาลงหมดเลยกัน อ๋อ ง่ายเหลี่ยมลำ
ถึงไหม โอเค นี่ค่ะ
อ๋อเอาลงหมดเลยครับพี่นะ เออจับพอดี
จะบอกว่า
ครับครับครับ
ทั้งลำรถนี้พ่อน้ำเมยคนเดียวนะคะวันนี้มีพ่อน้ำเมยคนเดียวนะทั้งลำรถเลยค่ะ ทยอยส่งตามจุดนะคะ ถือเป็นการยกเวทนะพ่อเนาะ <laughs> ยกเวทไปในตัว นี่เขาเรียกหญ้าบาน่า ไม่เนาะไม่เนาะหญ้าบาน่านะคะกิน เป็นกรุบกริบค่ะกรุบกริบอ่ะป้าย กรุบกริบกรุบกริบ อาหารชั้นเลิศ อุ้ยเปิดแอร์สู่ด้วย
ใช่พี่แล้วแกลงซ้ายพี่ ครับก็แดงนี่ แอร์พังมีแต่ลม
แอร์พังมีแต่ลม หนึ่ง นะพอถึงตอนเย็นนะคะหญ้าตรงนี้ช้างเขาก็จะ ใช้งวงนะคะโอบอุ้มเอาไปกินที่หลักของเขานะคะนะก็เป็นช่วงกลางวันช่วงกลางคืนนะนี่คืออาหารช่วงกลางคืนนะคะดินเนอร์กินเบาๆค่ะไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวอ้วนนะคะนะกินเบาๆกินหญ้าเหมือนคนกินผักกิน สุกี้นะเนื้อไม่มีนะคะนะเป็นหญ้านะ กินเท่านี้คือพอละนะช้างที่สุขภาพดีก็จะกินไม่เหลือนะคะแล้วก็ถ่ายเป็นปกติไป
เหนื่อยก็สาว
ฮะ
เหนื่อยก็
เหนื่อยมากเลยอ่ะ นั่งพูดอยู่เนี่ยเหนื่อยจังเลย <laughs> คนแบกหญ้าไม่เหนื่อยใช่ไหม <laughs> นี่คนแบกหญ้านะคะเห็นหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ธงชัยนะในบ้านของนักเรียนธงชัยของเรานะคะ นี่พามาดูนี่ก็จะเป็นทาง adventure นิดนึง อยากได้ feel นี้ อยากมาเดิน feel นี้ต้องโปรแกรมฝึกขี่ช้างนะคะหรือว่าส่งช้างกลับบ้านนะคะก็จะได้มาเห็นธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้เลยนะอันนี้คือบ้านของวนาลี อ้าวตรงนั้นก็ธงชัยนี่ก็ธงชัยทำไมขี้โลภหลายที่อะ หรือว่าง่ายแยกกันแล้ว
ครับ
อ๋อเขาแยกกันแล้วเมื่อก่อนอยู่บ้านเดียวกันนะคะเมื่อก่อนเป็นเจ้าของร่วมนะคะเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของแยกค่ะนี่ ย่าของวนาลี10 มัด ก็จะมีหญ้าบาน่าหลักๆนะหญ้าขน เนเปียแพงโกล่านี่ก็กินได้นะสวัสดีค่ะ590ท่านนะคะกำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะคะ บรรยากาศนี้คือ feel ดีนะคะนะ สวัสดีค่ะจริงๆอยากมานานแล้วนะกับรถเนี่ยแต่ไม่มีโอกาสนะวันนี้ได้จังหวะพอดีเลยพากันมาเที่ยวนะ โอ้มอมแมมน่าดูเลยนิ้งหน่องของเรานะคะนี่พ่อนิ้งหน่อง นิ้งหน่อง เดี๋ยวรอควานมานะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยอารยธรรมของน้ำป่านะคะไหลกัดเซาะมาถึงนี่เลยนะ น้องช้างของเรานะคะตอนนี้พลายนิ้งหน่อง เข้าใจว่า ข้อความไม่ขึ้นเน็ตน่าจะช้าเน็ตน่าจะน้อย อยากกินข้าวใช่ไหม อยากกินหญ้า ชิลมากพี่นิ้งหน่องของเรานะคะ ชิลมาก กินอาหาร This is นิ้งหน่องนะคะนิ้งหน่องค่ะ นิ้งหน่องเรียกให้น่ารักก็นิ้งหน่องตรงบนนี้ไปได้ไหมก็
ขึ้นมา
ตึกแล้วแหละ บ๊ายบาย <laughs> มองด้วยความอะไรอาวรณ์ต้องมีความแข็งแกร่งเบอร์ไหนเนี่ยตางจะเหนี่ยมกับนั่นนะถอยหลังเนี่ยนะเนาะ อันนี้ฟรีซอยู่ที่คุณลุงรัตอยู่นะ อันนี้ของเด็กหญิงน้ำเมยนะ น้ำเมยนี่บ้านเขาของกินจะเยอะนิดนึง มีมะละกอไว้ตำส้มตำเก้านี่ไงโว้ยโว้ย แต่ก่อนมาซีกำนาดนะ ป้าถ้าได้บิดบะเตดซุขอแกนเดอร์ สูงเหียนะ
ตกมามันเละ
กับตกกับบิดเอากะ
โอ้ยบิดจะไหน
<laughs> สูงไม่สูงวัด ถ้าปลูกไม่จะไปให้มันสูงล่ำ
ก้นอยู่กำลัง
ตกไม้
มีสองต้นอยู่บน
แล้ว
วันนั้นสีกับอำนาจอะ สีมือใจกันฮับอะ
วานเนี่ยนะ
ของดีมักจะหากินยาก
อากันอากัน
วันนี้แอสซานะคะตอนนี้คอมเมนต์ค้างเครื่องค้างหรือเปล่าคะนะแล้วโอเคนะ เดี๋ยวขออัปเดตหน่อยนะ ค้างฟรีซถึงไหนแล้ว อันนี้สมศรีค่ะ อันนี้น้ำเมยค่ะ ถ้าเขามานี่ไซส์เด็กหรือไซส์ผู้ใหญ่
พี่นุ๊กออกมา
อ๋อเหรอ นึกว่ามีแบบไซส์เด็กแบบโอบเอวเด็กได้พอดีอย่างนี้ไงอันนี้ต้องสองทบนั่นไหม
เสร็จได้พอดีเลย
เสียดายมะปรางไม่มา
ใช่วันหลังขอเบอร์ add ไลน์ชวนกันมาดิ
ได้
รู้หรือยังว่าเขาเรียนโรงเรียนไหนครับ
เป็น
มะปางเขาไม่โดดเรียนไงบิ๊กบอสโดดเรียนไง มะปางเขาไป
แม่บอกว่าลูกบอกขอผอเพราะว่าพ่อเป็นเพื่อนเจ้าของโรงเรียนก็เลยขอผอได้
เจ้าของเรียนไม่ใช่ครูนะเจ้าของเรียนสอนได้เหรอ <laughs> ถ้าหนูไม่ได้ทำการบ้านส่งครูเจ้าของเรียนจะสอนได้ไหมต้องครูสิสอนใช่ไหม
ก็เขาไม่สอน
หายไปข้างนึงว่ะ
ไอ้ยังสิ เออ เอียงบอกพ่อมันเอียงซ้ายนั่น
หายไปข้างนึงอ่ะ
หอก กระรอก รอก ตอนนี้นะคะ626คนนะคอมเมนต์ล่าสุดค้างอยู่ที่คุณรุ่งรัตน์นะคะหรือมีมากกว่านั้นแล้วแอดมินไม่เห็นเอ่ยเพราะว่า เราไปบนดอยมานะคะข้อความมันไม่โหลดหรือเปล่าครับผม
นี่ ถามมีอะไรให้ฟัง
ว่า
ผมอะเห็นสีมาแล้วจำได้ปะ สียกย้ายป้าผมเกือบตกบนคอแล้วอะ
เหรอ
เกือบ
ตกเลยเหรอ
เกือบ
เขาไม่ทำให้เราตกหรอกเขารู้
เมื่อบอลจะตก
แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาหัวนี่เขาได้เอาหูหนีบขาหนูไว้ไหม ตอนที่หนูจะล้มอ่ะตอนที่หนูลงอ่ะ
ก็หนูก็หนีบคอไว้
หนีบคอไว้เลยเหรอโอ้โหกำลังเยอะขนาดนั้นเลย หนีบคอได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนที่หนูจะตกน่ะสิ่งแล้วสมศรีเอาหูหนีบขาหนูไว้ไหมไม่ให้หนูตกอ่ะ
ไม่คือว่าหนูอะเอาขา นี่บนคอ ให้หายใจไม่ออก ให้แบบจะได้หยุดไงจะได้แบบไม่ต้องล้ม
อ๋อจะได้ไม่ต้องก้มใช่ไหม
เวลาควานมีวิธีเขามีหลายวิธี ลุงทำ
ลุงทำไม่ใช่ป้าทำนะป้าไม่ได้ทำลุงทำ ป้าไม่ได้ทำลุงทำใช่ไหมงง <laughs> แต่งหน้างง <laughs> ป้าไม่ได้ทำลุงทำ <laughs> งง ทำแต่งหน้าพร้อมแต่งหน้า
ทำก็ทำ
ทำก็ทำลุงใช่ไหมพลทำป้าไม่ได้ทำลุงทำเนาะ
ลุงทำนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ลุงทำป้าไม่ได้ทำ <laughs> อ่ะมาแล้วจ้ะ588คนตอนนี้นะเครื่องร้อนนิดนึง593คนนะคะน่าตอนนี้ค้างอยู่ที่ใครหรือเปล่าน่าคอมเมนต์อยู่ไหนคอมเมนต์ไปไหนคะ ทำไมรู้สึกว่ามันค้าง เอาละน้องช้างของเรานะคะตอนนี้ก็จะมีคุณพ่อโจโจ้ซึ่งภรรยาไม่มานะคะภรรยาวันนี้พี่ควานไปขึ้นหญ้านะคะพี่ควานไปขึ้นหญ้าเมื่อกี้เราไปลงหญ้าที่นี่ก็จะมีทั้งลงหญ้าแล้วก็ขึ้นหญ้านะคะ ลงหญ้าก็คือไปมาเมื่อกี้ลงหญ้าคือเอาหญ้าไปส่งขึ้นหญ้าก็จะไปตัดหญ้าที่แปลง แล้วก็เอามาให้ช้างเอาขึ้นรถมาแล้วก็ขึ้นหญ้าขาขึ้นกับขาลงคนละเวรกันนะคะ เรามาดูคุณพ่อลูกสอง สีดอโจโจนะเดี๋ยวเราไปหาน้องเมย์ดีกว่าน้องเมย์อะลีนาส่วนด้านหลังตรงนี้จิเรียว จิเรียวคุณพ่อกินอะไรคะ คุณพ่อกิน อ้อย เขาบอกว่ามีคนเคยบอกว่าเวลาช้างดุนะจาก เขาเรียกชาวเขาที่เอาช้างมา รักษานะคะก็จะเป็นควานอาวุโสนิดนึงนะเขาเคยให้ความรู้ไว้ก็แอดมินก็จำมาตลอดค่ะช้างที่เล็บขาวจะดุร้ายน้อยกว่าช้างที่เล็บดำนะถ้าช้างเล็บดำหมายถึงช้างค่อนข้างดุนะส่วนเล็บขาวๆไม่ดุนะคะนะอย่างเล็บเท้าของคุณพ่อโจโจ้นี่ ขาวอยู่นะ เล็บขาวนะคะแต่ถ้าเป็นใบบุญนี่คือ ขอบเล็บดำมาก แล้วมาดูแสนล้านสิคะเล็บดำหรือเล็บขาวแสนล้านเล็บดำปื้ดเลยค่ะ ขี้เปิดนะคะ จริงก็จริงๆดำหรือขาว เล็บดำก็ช้างดุตาย เล็บขาวก็ช้างไม่ดุ <laughs> เขาบอก แกว่งอะไร
เอาอะไรมา เป็นตัวชี้วัด
ก็ลุงคนนั้นที่เป็นชาวเขาเขาบอกเราไง เขาบอกเราเราก็จำมาเราก็จะได้ระแวงนิดนึง <laughs> เราก็จะได้ระแวงนิดนึง ลูกขาวไม่ขาวอันนั้นไม่ขาวกิตติศัพท์เรื่องลือไม่ขาว ล่าสุดยังแบบว่า ใส่เราอยู่เลย <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็มัน วันนั้นกระโจ้ก็กินแล้วก็ยังอี้อยู่ดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใบบุญ อ่ะ โอ้ น้องใบบุญของเราใบบุญ ตะมุตะมีน่ารักนะคะ ดูก้นสิดูก้นเขาใบบุญใบบัวใบใจนะใบบุญใบบัวใบใจ คอมเมนต์หายคอมเมนต์หายนะค้างอยู่ตั้งแต่บนดอยนะคะเมื่อกี้ วันนี้ชีชีไม่มา ป้าตุ้ยไม่มาแต่เห็นแวบๆเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นป้าตุ้ยนะเหมือนจะเห็นแวบๆว่าอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคือข้ามน้ำไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็น้องเมย์อะลีนาน้องเมย์ชื่อเทจะตายแอดเฟิร์นชอบเรียก อ๋อน้องเมย์ชื่อเทจะตายไม่ใช่สิน้องเมย์ชื่อเชยจะตายไง แอดเฟิร์นชอบเรียกไง นี่ใบบุญ หมุนไปก็หมุนมาหมุนมาก็หมุนไป โอ้โหเหยียบอะไรก่อน เหยียบอะไรเยอะแยะขนาดนั้น สวัสดีค่ะกำลังมองหา ขอบคุณดาว240ดวงนะคะดาว240ดวงวันนี้ที่ระเบียงชมช้างไม่มีช้างเลยสักเชือกนะตอนนี้นะแต่ได้ยินว่ายุ้ยดัมมี่จะมาอยู่นะคะนะเมื่อเช้าเห็นเดินออกกำลังกายอยู่นะตรงนี้ก็จะมีน้องเมย์ลูกข่างแล้วก็ใบบุญนะคะอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู ตะลี่แป๊บหนึ่งนะตอนนี้นะคะ587คนนะ587คนที่กำลังรับชมเราอยู่นะแบตเตอรี่ประมาณ 15% ค่ะ <laughs> แบตเตอรี่ประมาณ 15% นะดูผู้ชายเชือกนั้นสิ เจ้าชู้นะคะแม้แต่คน ก็ไม่เว้น <laughs> โจโจ้นะแม้แต่คนก็ไม่เว้นนะคะนะอันนี้เมื่อกี้มาอยู่ในความดูแลของพี่ควานนะคะนะอยู่ในความดูแลของพี่ควานค่ะ ป้อนอาหารกันอยู่นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องช้างของเรานะคะเตรียมตัว แอดมินเริ่ม ไม่เห็นคอมเมนต์แล้วแหละนะ เดี๋ยวน้องช้างของเราวันนี้นับดูนะมี1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อไหม อันนี้คือ minimum ขั้นต่ำของเราที่จะต้องมีช้างในแต่ละวันนะคะ8เชือกค่ะวันนี้ขั้นต่ำพอดีเลย8เชือกพอดีนะคะ น้องช้างของเรานะคะ กิจกรรมไลฟ์สดวันนี้นะคะอีกสักครู่นะก็ต้องลาจอไปก่อนแล้วเพราะว่าอันนี้จะต้องเตรียมตัวในการทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงช้างนะคะการแสดงช้างอาบน้ำเดี๋ยว 10:30 นนะคะน้องช้างของเราก็จะลงไปอาบน้ำด้านล่างนะคะแล้วก็กลับมาโชว์ที่นี่รอบ 11 โมงช่วงบ่ายเจอกันอีกที บ่ายโมงครึ่ง นะคะการแสดงมีแค่วันละ2รอบเท่านั้นนะรอบละ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่ต้องให้ทำอะไรเยอะนะยกแขนยกขายกงวงนู่นนี่นั่นนิดหน่อยออกกำลังกายนะ อารมณ์แบบไม่ได้วิ่งรอบสนามไม่ได้ cardio นะเน้นโยคะนะยืดเส้นยืดสายพอนะคะ อ๋อเขานึกว่าเขาได้ยินเสียงแตรรถตะกี้ก็คือแต่เขาทำพูดนะเนาะ ตื่นเต้นนึกว่ารถบัสมา โอเคนะสำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะลาไปก่อนนะด้วย คุณพ่อโจโจด้านหน้าตรงนี้นะคะนะลาไปก่อนด้วยคุณพ่อโจโจที่แอบอยู่ตรงต้นไม้นะคะนะแล้วก็พบกับ Daily Life ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้า Oh my gosh ผลไม้หล่น1ชิ้น ถึงไหม คุณอาขวา ผลไม้หล่นหนึ่งชิ้นเอาไม่ถึงค่ะเอื้อมไม่ถึง <laughs> อาหารไปคุยกันต่อกับน้องแทนน่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะเดี๋ยวจะลากระจอกันไปแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมินพี่ควานนะคะรวมถึง มาพูดคุยกันในขณะที่ทำการไลฟ์สดด้วยนะคุยเป็นเพื่อนกันนับจากนี้นะคะไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยววันนี้จะขอลาไปก่อนด้วยน้องคนนี้ดีกว่า น้องเมย์ค่ะอารีนา อยากกินลูกนั้นใช่ไหมแต่เอาไม่ถึงใช่ป่ะ ยืดเองละกัน <laughs> ไม่สามารถช่วยได้นะคะเดี๋ยวลาไปก่อนกับน้องเมย์ของเรานะคะและด้านหลังพี่ลูกข่างนะคะพบกันใหม่กับ Daily Life ในวันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเมย์สวัสดีค่ะเนซี่เมย์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะช้างเรื่องนี้เป็นการสวัสดีที่เหมือนขี้เกียจมากเลย <laughs> สวัสดีสวัสดีกันแล้วไหมเราสวัสดี สวัสดีค่ะนะสวัสดีแล้วอันนี้คือสวัสดีแล้วนะคะนะไปพบกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ